แก้ปัญหาข้าวไม่กินปุ๋ย ต้นข้าวไม่เติบโต ด้วยกิ่งทองใบหยก
สวัสดีครับพี่น้องกิ่งทองใบหยกทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาดูนาของท่านสมาชิกอบตอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับน้าดอกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ตอนนี้เรามาถ่ายนา อยู่ที่หมู่บ้านแล้วนะครับ
กุดปลาเข่งครับ
กุดปะเข็งตำบลโนนค่า
ตำบลนนค่า
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับ
เป็นข้าวพันธุ์อะไรนะครับ
พันกขแปดห้าครับ
ข้าวพันธุ์กขแปดห้านะครับ หลังจากที่เราได้ใส่ ใบหยกกิ่งทองไปแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้ใส่แล้วประทับใจยังไงบ้างครับ ตัวใบหยก
ก็ตรงที่มันรวงมันตั้งดี
รวงตั้งดี
มันไม่ล่มแล้วต้นไม่ล่ม
ต้นไม่ล้ม
ครับ
ลำต้นแข็งแรงต้นข้าวแข็งแรงใช่ไหมครับ
ลำต้นแข็ง ครับครับ แล้วไม่มีแมลงรบกวน
ไม่มีแมลงรบกวน
ครับ
นะครับผม ข้าวแตกกอดีไหมครับ
ดีครับ
แตกกอดี ตอนนี้กำลังออกรวงนะครับ
กำลังออกรวงอยู่
สวยมากเลยนะครับ ประหยัดต้นทุนยังไงบ้างครับ
ก็ปุ๋ย ใช้แค่ สองไร่ใช้ปุ๋ย เจ็ดร้อยบาท
ได้ปุ๋ยเจ็ดร้อยบาทนะครับประหยัดมากเลย
ครับ
ลดต้นทุนได้มากเลยนะครับ
ครับ
นี่ตอนนี้เป็นนาข้าวซึ่งกำลัง ออกรวงสวยงามมากนะครับกำลังเหลืองข้าวกำลังออกเสมอกันมาก เราใช้ใบหยกไป
สองถุง
สองถุงสอง
แล้วก็
กระสอบนะครับ
แล้วก็ปุ๋ย สูตรสิบหกยี่สิบอีก สามสิบกิโล
ครับผม
ผสม
ลดต้นทุนได้มากเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ข้าวกำลังออกรวงนะครับ
ครับ
กำลังออกรวงสวยงาม ใบหยกช่วยลดต้นทุนได้ใช่ไหมครับ
ครับครับได้ครับ
ครับผม
ได้ประมาณครึ่งหนึ่ง
ลดต้นทุนได้ครึ่งครึ่งหนึ่งเลยลดต้นทุนได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ครับครึ่งหนึ่งครับ
ตอนนี้นะครับกำลังออกรวงสวยงาม ถ้าเหลืองคงจะเป็นทุ่งสีทองนะครับ
ครับ
จากใช้ใบหยกประทับใจแล้วต่อไปจะนำใบหยกไปใช้กับอะไรบ้างครับผม
ว่าจะลงไปใช้กับมัน
ใช้กับมันสำปะหลังนะครับ
ครับ
มันสำปะหลัง แล้วเราปลูกข้าวโพดได้ไหมครับ
ปลูกครับ
ปลูกข้าวโพดด้วยนะครับ ขออนุญาตแนะนำถ้าใช้ใบหยกผสมรองพื้นหยอดไปพร้อมกับเม็ดข้าวโพดเลยนะครับ
ครับครับ
จะทำให้เมล็ดข้าวโพดเขา ลำต้นมีลำต้นที่แข็งแรงนะครับ รากที่แข็งแรง เมื่อลำต้นใหญ่ พืชก็ต้องให้ผลผลิตผลผลิตที่ดีนะครับ
ครับ
เราดูแปลงข้าวอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆสวยงามมากนะครับกำลังออกรวง สวยงามมากเลยออกเสมอกันมากเลยนะครับ นี่คือแปลงข้าวนาข้าว ซึ่งใช้กิ่งทอง ใบหยกนะครับ สวยงามมากเลย ครับวันนี้ขอบคุณท่านดอกมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ